เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยนะครับมันติดกันค่อนข้างง่าย
ใช่แล้วค่ะ ก็ระมัดระวังด้วย แล้วก็พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพพรุ่งนี้ก็ศึกษาเส้นทางในการเดินทางดีๆนะคะ เพราะหลายจุดมีการชุมนุมแล้วก็มีการเคลื่อนขบวนด้วยค่ะ พาไปดูกิจกรรมดีๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ เขาจัดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับในรูปแบบเสมือนจริงค่ะ บี จี เจ เอฟ Virtual Trade Fair ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี จี เจ เอฟ ขีด วี ที เอฟ ดอท คอม ค่ะ เป็นการสร้างช่องทางการค้าใหม่ให้กับผู้ประกอบการอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับ ขายสินค้าออนไลน์ให้ผู้ซื้อผู้นำเข้าจากทั่วโลกในยุค New Normal รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานนี้ได้เลยค่ะ
นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงาน บี จี เจ เอฟ Virtual Trade Fair The sixty-sixth Special Edition งานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับในรูปแบบออนไลน์เต็มรูปแบบที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี จี เจ เอฟ ขีด วี ที เอฟ ดอท คอม งานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับ Bangkok Gems and Jewelry Fair หรือ บี จี เจ เอฟ เป็นเวทีการค้าอัญมณีและเครื่องประดับระดับสากลที่สำคัญติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก จัดมาอย่างต่อเนื่องถึง หกสิบห้า ครั้ง แต่เนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นการจัดงานแสดงสินค้าเสมือนจริง ผ่านระบบออนไลน์เป็นครั้งแรก ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดียิ่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่สอง และมั่นใจว่าการจัดงานจะประสบความสำเร็จ และได้รับการตอบรับจากผู้ซื้อผู้นำเข้าจากทั่วโลกอีกครั้ง
งานบางกอก Gems and Jewelry Virtual Trade Fair ครั้งที่ หกสิบหก มีกิจกรรมรวม สาม กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรมในการจับคู่เพื่อเจรจาการค้าอัญมณีและเครื่องประดับออนไลน์ หรือ Online Business Matching มีผู้ส่งออกของไทยเข้าร่วม หกร้อย บริษัท มีผู้นำเข้าจากต่างประเทศเข้าร่วมกิจกรรมนี้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ประเทศ โดยคาดว่าจะมีการลงนามในสัญญาซื้อขายจริงไม่ต่ำกว่า สี่ ร้อยห้าสิบ สัญญา หรือเรียกว่าการจับคู่ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คู่ มูลค่าการซื้อขายคาดว่าจะตกประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทเป็นอย่างต่ำ กิจกรรมที่สองก็คือ กิจกรรมการจัดการสัมมนาระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับภาคเอกชน เพื่อแลกเปลี่ยนในเรื่องของข้อมูลทางด้านการตลาดอัญมณีและเครื่องประดับของโลก โดยการสัมมนาจะจัดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ กิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมในเรื่องของการไลฟ์สดเพื่อขายอัญมณีและเครื่องประดับ โดยอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงเช่นคุณจีจี้ สินแสเป็นหนึ่งเป็นต้น
งาน บี จี เจ เอฟ Virtual Trade Fair The sixty-sixth Special Edition จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี จี เจ เอฟ ขีด วี ที เอฟ ดอท คอม ผู้ซื้อที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมชม และเจรจาการค้าได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
คุณผู้ชมคะเราพักกันสักครู่หนึ่งแต่ว่าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะช่วงหน้าพาไปติดตามในสภานะคะบรรยากาศดุเดือดมากเลยค่ะเรียกได้ว่าสสกับสวใส่กันไม่ยั้งเลยนะคะในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสิบสามฉบับสวก็บอกว่า